ลืมคำถามนี่จะถามว่าเอ่อณเวลานี้ค่ะ ประชาชนทั่วไป บางคนก็ใช้สามสิบบาทบางคนก็ใช้สิทธิ์อื่นใดๆก็ตามแต่เนี่ยเราจะมี แนวคิดหรือวิสัยทัศน์ยังไงในการที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงสวัสดิการด้านการรักษาพยาบาลของรัฐอย่างเท่าเทียมแล้วก็ดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ
สวัสดีรอบสามนะครับ รอบนี้ขอพูดเมืองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเป็นคนเมือง เมืองแต่แต่ครับงัวเมืองครับ นโยบายสามสิบบาท หลายภาคกับอู้มา ไทยรักไทยเป็นสร้าง อัปเกรดโดยประชาธิปัตย์ยินดีครับ นโยบายแบบรัฐสวัสดิการแบบนี้ยินดีครับ จะดีกว่ากอถ้าเฮาบ่เก็บภาษีเต่าสแกนดิเนเวีย หรือมูฝรั่งสวีเดนนอร์เวย์ ฟินแลนด์ที่เขาเก็บภาษีหนักๆแต่เขาสามารถได้สวัสดิการ เทียบเท่าหรือใกล้เคียงเขา และตะกี้มีท่านหนึ่งครับบอกเลยว่า อ่าเขาต้องมีรายได้เพิ่ม ขอวกกลับมาตี เรื่องไปสามสิบบาทนะครับเนาะส่วนตัวผมก็กีฬาก็บ่ค่อยเล่นครับ แต่ผมก็สุขภาพร่างกายดีเพราะว่าผมกินอาหารที่มีประโยชน์เนาะ ผมเลยบ่ค่อยได้ไปโรงพยาบาลโรงยา แต่ผมก็ได้ไปส่งป่อส่งแม่อยู่ห้องครับ อยากจะขยาย ในมุมของผมนะครับ ผมมองว่าดีละ แต่จะดีกว่านี้ก็ถ้าเรามีเงิน เดี๋ยวขอพักโทษไปก่อนอย่างที่ปีบรรอุตะกี้เนาะถ้าเรามีเงินเขาอยากจะขยายรพสตคือมันเทียบเท่ากับสาขาโรงพยาบาลผมก็ไม่ได้เป็นสายหมอสายพยาบาลผมอาจจะใจซับปะทุกเนาะอ่า ยก ยกอันไอยกฐานะอนามัยรรพสตคือเหมือนสาขาของโรงพยาบาลอย่างอย่างเช่นโรงโรงพยาบาลบ้านดงหม่อนกระทิงเนี่ยครับผมเชื่อว่าปัญหาหลักๆสองข้อที่ผมนึกออกณตอนนี้ ผมมองว่า เรื่องรักษาบัตันกับเรื่องไปรอเมินก่ายเนี่ยผมว่าเรื่องรอเมินก่ายนี่น่าจะเป็นเรื่องง่ายกว่า จะดีกว่ากอถ้าเขายกระดับรพสตขึ้นมาเต่ากับ โรงพยาบาลสาขาคือเครื่องไม้เครื่องมือมันเพียบพร้อม มันสามารถรักษาได้ทันท่วงทีและจะเอาเงินไหนมาครับ ก็ยังตีที่ผู้สมัครท่านหนึ่งเป็นว่ากล่าวไว้ว่าไอ้หยังที่มันอยู่ปื้นดินเอาขึ้นมาอยู่บนดิน ไอ้หยังที่มันอยู่ในอากาศก็เอาให้มันมาอยู่บนโต๊ะเจรจาเป็นผลประโยชน์เป็น เม็ดเงินเข้ารัฐเข้ากรมสรรพากรกระไอกระทรวงการคลังทั้งหลาย ไอ้ที่อยู่บนดินมันมีอาชีพหนึ่งอาชีพครับเป็นข้าราชการเนี่ยครับหลายๆท่านอาจจะชอบและไม่ชอบพ้องว่าไม่ชอบ แต่ก็ไปสอบ อาชีพนั่นนะครับ เปิ้นมีอำนาจ และเปิ้นสามารถปาเขาไปสู่กระบวนยุติธรรมได้ แต่เปิ้นก็เตะรัฐเข้าตังเหียมันเลยเกิดทำให้ธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจ ไป ตีทำพิษ มาเคลียร์กับเปิ้นจบไปเหีย มันเลยทำให้เม็ดเงินที่จะเข้ารัฐหายไป และส่วนเรื่อง อ่าเม็ดเงินในอากาศ ตะกี้ขออนุญาตย้อนไปหาตี หลาย ๆ ท่านอาจจะฟังบ่ค่อยเข้าใจว่าพันธบัตร ป่าไม้หกหมื่นห้าพันล้าน อันนี้ก็มาจากอากาศเหมือนกันครับเขาแบ่งปันผลประโยชน์ตรงนี้เข้ามาสนับสนุน คือ สวัสดิการเพิ่มขึ้นครับ นี่คือหนึ่งนโยบายของชาติพัฒนากล้าของเขาครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านสุดท้ายกับสามประเด็นหลักของเราหน่อยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ